อย่ามาพยายามโอ๊ยอิจฉาคนอื่นไม่ได้ ฉันต้องเป็นคนดีตลอดเวลา มีเรื่องให้โกรธก็ไม่โกรธ ฉันจะไม่โกรธ อัดอั้นไว้ ส่วนมากคนที่เป็นแบบนี้ในที่สุดประสาท บางครั้งก็อาจจะเก็บกดลงไปได้ แปลว่าเก็บลงไป ตัวอย่างง่ายๆเลย ไม่พอใจการกระทำของใครบางคนอะไม่โกรธไม่โกรธไม่เอาไม่เอาไม่รู้สึกไม่โกรธไม่โกรธเก็บ ครั้งที่2ไม่โกรธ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 พอผ่านไป5ครั้ง ครั้งที่6เขาทำอีกคราวนี้จะโกรธแบบรวบยอด จนกระทั่งบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมทำผิดนิดเดียวทำไมต้องโกรธขนาดนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันรวบยอดกับที่เก็บเอาไว้อะอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นไร แต่พอเรารู้ตัวแล้วเราอย่าให้อารมณ์ไม่ดีนะมันลากเราไปทำคือเรามาระงับพฤติกรรมที่มันจะสร้างปัญหา แล้วสังเกตอารมณ์ไม่ดีอันนั้น ว่ามันกุกกักกุกกักในใจเราอะมันจะพยายามดันเราให้เราทำอะไรไม่ดีออกไปอะเอ้ยมาเห็นตรงเนี้ยซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราไม่เห็นกันนะพอเรากลับมาสังเกตเนี่ยทนหน่อย แต่อดทนแล้วสิ่งที่ได้เห็นคืออะไรอ้าวความหงุดหงิดมันก็ไม่แน่เนาะเอามันก็หายไปนี่หว่าเอาไม่ต้องด่าเขาความหงุดหงิดเราก็หายนะเนี่ยเกิดสติปัญญาสติมาก่อนสติมาคือแบบรู้ตัวก่อนว่าหงุดหงิดปัญญาตามมาเมื่อเราสังเกตเห็นความจริงของการทำงานของจิตใจอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่าไปทะเลาะกับมันให้มันเกิดเรามีหน้าที่อะไรรู้ตัวรับรู้ว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นที่จิตใจตอนนี้กำลังโกรธแล้ว โอ๊ยตอนนี้รู้สึกแย่เลยหงุดหงิดไปหมดเลยรู้ตัวว่ากำลังเกิดอะไรที่จิตใจพอรู้ตัวแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมันสังเกตมันไปเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วก็ให้มันขับผ่านไป